ช่วงนี้ได้เวลาของทุกชีวิตนะคะ วันนี้เนี่ยนอกจากจะไปส่งต่อความช่วยเหลือแล้วเนี่ยยังเป็นอุทาหรณ์เรื่องของการสังเกตสังกาอาการกันหน่อยอาการเริ่มต้นของการเป็นเส้นเลือดในสมองตีบบางทีถ้าชะล่าใจเนี่ยนำมาซึ่งการเป็นอัมพฤกษ์เลยนะคะ
ค่ะ
และครอบครัวนี้ชีวิตเปลี่ยนเพราะเรื่องนี้เลยฐานะก็ฝืดเคืองอยู่แล้วด้วย ติดตามการลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองค่ะ
ครอบครัวพากันทรุดหลังจากเสาเรือหลักล้มป่วยกระทันหัน ภรรยาย้อนเล่าวันเกิดเหตุสามีอาการไม่ดีตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ขาหนึ่งข้างไร้เรี่ยวแรง ไม่นึกว่าจะรุนแรงถึงขั้นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ จึงไม่ได้รีบไปโรงพยาบาล ประวิงเวลาสังเกตอาการจนเลย4 ชั่วโมง สุดท้ายไม่ทันการกลายเป็นอัมพฤกษ์ภาระหน้าที่ทุกอย่างท้าโถมมาที่ภรรยาทำมาหากินได้เพียงคนเดียวเป็นสาวโรงงานรายได้ไม่มาก
ทุกข์สุดๆค่ะ คือ ตั้งแต่เขาล้มป่วยมาเนาะแบบ ยังไงอะ รายรับมันไม่พอรายจ่ายเลย ลำพังหนูทำงานอะ ค่าแรงหนู354 บาท
รายจ่ายมาทุกทางจำต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายในครอบครัวไหนจะต้องดูแลคนป่วยไหนจะลูกเรียนหนังสือจนที่สุดดอกเบี้ยเพิ่มพูนเป็นดินพอกหางหมูถึงขั้นโดนหมายศาลทวงหนี้
แต่ตอนนี้คือทุกข์ใจสุดๆก็คือ ตอนเขาไม่สบายเนาะแบบอยากให้เขาหายเนาะหนูก็ บัตรเครดิตเขามี2 ใบหนูกดมาวงเงินมันก็เกือบแสน หนูก็กดมาใช้จ่ายภายในปีกว่าๆคือใช้จ่ายในครอบครัวนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ส่งเขามามันก็หลายเดือนจน มีหมายศาลจากธนาคารมา
ทุกหนักอีกเรื่องคืออนาคตของลูกสาวกำลังอยู่ในช่วงรอยต่อปีการศึกษาหน้าต้องเปลี่ยนที่เรียนยิ่งต้องใช้เงินแม่หวั่นใจความหวังที่ลูกอยากเรียนต่อสายอาชีพเพื่อจะได้รีบจบออกมาช่วยแม่ทำงานดูริบหรี่จะเอาเงินจากไหนส่ง
ถ้า2 ปีจบก็อาจจะช่วยแม่ได้บ้างทำงานอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ความแบบ ที่จะไปต่อนะหนึ่งคือถ้าเปลี่ยนสถาบันอะชุดเครื่องแต่งกายของเขาเราก็ต้องมีเงินซื้อให้เขาอย่างนี้นี่ค่ะ คือลำพังหนู มันทุกข์จริงๆอะหนูไม่รู้จะหาเงินที่ไหน
วันนี้ผู้เป็นสามีพยายามรวบรวมพลังถ่ายทอดคำพูดที่แสดงถึงความกังวลใจเป็นห่วงทุกคนในบ้านสงสารที่ต้องมารับภาระดูแลผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เป็นห่วงครอบครัว สงสาร สงสารเมีย
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
หวังใจลึกๆหากหัวหน้าครอบครัวหายป่วยกลับมาแข็งแรงก็จะได้พากันทำกินเลี้ยงชีพยืนด้วยลำแข้งตัวเองกันอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือทุก(ข์)ชีวิตน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะวิรัตจำจดถ่ายภาพพานุรัศนีบุตรรายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ